อยากรู้ไหมครับว่าเราจะเก็บตัวอย่างคอนกรีตเป็นแบบ ทรงกระบอกนะครับ cylinder ดี หรือว่าจะเก็บแบบลูกบาศก์หรือ cube ดี สำหรับวิธีนะครับในการเก็บตัวอย่าง สำหรับทรงกระบอกเนี่ยก็คือเราก็ตักคอนกรีตที่หน้างานนะครับ ใส่ไปในโมลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15เซนติเมตรสูง 30เซนติเมตรโดยเราจะตำนะครับก็คือ 3 ชั้น ชั้นละ 25 ครั้ง ส่วนการเก็บตัวอย่างแบบ ลูกบาศก์หรือ cube นะครับ เราจะเอาคอนกรีตเนี่ยตักลงไปในโมลที่มีขนาด 15 เซนคูณ 15 เซนสูง 15 เซน โดยนะครับวิธีการก็คือเราจะตำคอนกรีตนะครับ 3 ชั้น ชั้นละ 35 ครั้ง โดยทั้ง 2 วิธีนะครับ เราจะเก็บจำนวนด้วยกัน 6 แท่งด้วยกัน 3 แท่งแรกเนี่ยเราจะไปกดที่อายุ 7 วัน ส่วนอีก 3 แท่งที่เหลือเนี่ยเราจะไปกดที่อายุ 28 วันสำหรับข้อดีนะครับของการเก็บตัวอย่างแบบทรงกระบอกแบบ cylinder ก็คือว่าเราเอาคอนกรีตเอาแท่งคอนกรีตนะครับ ไปกดมันจะได้ค่าเลย ซึ่งส่วนใหญ่ในแบบเนี่ยจะระบุเป็นกำลังอัดแบบทรงกระบอก แต่ข้อเสียนะครับก็คือว่า มันจะต้องทำการแคปหัว การแคปหัวเนี่ยจะต้องใช้ตัวกำมะถัน ซึ่งเราต้องไปต้มให้เดือดนะครับ ซึ่งไอของกำมะถันเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายสำหรับผู้ทดสอบได้ และอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แคปหัวเนี่ยกำลังของคอนกรีต จะลดลงอยู่ที่ 60-70%สำหรับข้อดีนะครับของการแบบเก็บแบบทรงลูกบาศก์ก็คือ เราสามารถเอาด้านที่เรียบนะครับ ไปกดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแคปหัวด้วยกำมะถัน ส่วนข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดในแบบเนี่ยกำหนดเป็น กำลังอัดแบบ ทรงกระบอกหรือ cylinder เนี่ยเราจะต้องมีการแปลงค่ายกตัวอย่างครับในแบบเนี่ยกำหนดเป็น 175 KSC ซึ่งมันจะมีสมการนะครับอย่างง่ายที่เขานิยมใช้กันก็คือ กำลังอัดของ คอนกรีตที่เป็นทรงกระบอกเท่ากับ 0.833 ของ ทรงลูกบาศก์นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดในแบบกำหนดเป็น 175 KSC ทรงกระบอกนะครับ เวลาเราไปทดสอบแบบ cube เนี่ยนะครับ เราก็หารด้วย 0.833 ก็คือ 210 KSC ดังนั้นถ้าเรากดด้วยทรงลูกบาศก์เนี่ยจะต้องกำลังอัดที่ได้นะครับ จะต้องมากกว่า 210 KSC ก็คือมากกว่า 175 KSC ของ ทรงกระบอก จึงถือว่าคอนกรีตนั้นผ่าน ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์นะ